สบายดีพี่เ้อะมันเี๋ตื่นแต่เช้าเนาะบรรยากาศธรรมชาติเนาะตอนนี้กำลังผลิตนิวเคลียร์เนาะผลิตระเบิดหลังจากที่ทางไทยเปนบนประเทศไทยคลิปรายวันเนาะกับบุมมีแหวกยังคือทำธุรกิจเมืดเนาะธุรกิจเมืดนี่คือททเผาถ่านเนาะอยให้ทุกคนเบิ่งหลังจากที่เรา บริถ่ายคลิปรายวันนะเนาะแสงแดดย้อนเนาะเือบรรยากาศเนาะยสาม้าๆตอนนี้เจ็ดโมงกวานะ่าเนาะแล้วใช้เบิงนะ้งเนาะว่าเาเห็นยังตอนนี้ตอนนี้คือคือบิบมมีวียกยังเนอะนอกจากเผาถ่า,านเนาะเป็นชีบอยู่ไหนอยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใช้ให้เบิ่งควันเนาะควันแหงไปเบิ่งกันเบิ่งควันเตาพี่นอ้องเห็ดธุรกิจเมิดเนาะสอบ 150, 000. 50, 000หออบนึ่งห้าสิบพันหาสิบพันลอยสอบนี่ก็ประมาณหาล้านเนาะเป็นเงินกีบมันเป็นหาล้านบาทนะ้าหาล้านบาทก็คือรวยเนาะหาล้านกีบเป็นเงินบาทก็ประมาณ แปดเก้าพันเนาะประมาณนี้แหละเพราะว่าเงินมันก็เฟอแห้งขึ้นไปหอดหกหกสิบกว่าพัน 6. 6, 10, เนาะหกสิบเจ็ดพันเลยต่อหลอยสงสยัยสิขึ้นหอดแสนต่อหลอยเนาะมันก็จะเท่ากับพันกีบต่อหนึ่งบาทแต่ตอนนี้เท่ากับบมดเหตุยังอยอ่เผาทานเนาะ หลังจากที่บุรีรถ่ายคลิปรายวันทางไทไปรายวันนี่ก็คืออยู่ปา่าธรรมศาสตร์เนาะคืนนี้เขาก็นอนเผาเนาะคืนน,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 นี้เขาก็นอนเผาเผานี่แหละธุรกิจเมื่อเท่านี้แหละบุญเป็นเผายังดอกนี่เขาถ่ายให้เบิง่งเนาะเขาก็บุรีรถ่ายคลิปมาชีหาวันเลยแหละ บ่คอยมีเวลาบาไดเนาะอยู่หอยู่หน้าคือเก่าอากาศเย็นๆยามมือเศ้าเนาะลมพัดใบไม้นี่คือบ่อนฮานอนคืนนี่เนาะนอนก้างโคก้างปลาได้พี่เนาะเป็นบุนิสสนใจพี่เรยซื้อกับบุมีเราเนาะพี่สร้างคางลายบริยญาติยังทั้งสินเนาะ ย่านแต่อย่างเดียวย่านบ่มีเงินตอนนี้ก็แดดสเนาะตำระสาทอยู่ที่ประเทศลาวเฮาเนาะป่าไม้ก็ยังหลายอยู่หญ้าเขียวเนาะเขียวทุ่มเลยเฮาก็นอนอยู่นี่เนาะนี่คือบ่อนเฮานอน นอนเผาเตาใหญ่นเนาะธุรกิจมิดน,นี่โคมเฮาดอกไผกก็มีตู่ก็มีเนะาะทั้งเงพลงเผามากมือที่ช่องเลยเนาะแต่ตอนถ่ายเฮาสิ หอมบริถ่ายตอนตัดพื้นเนาะตัดพื้นหรือว่าตัดใหม่ที่มาก่อนใช้มาเผาหอมบริไททแต่ว่าบ่มีเวลาเนาะเดี๋ยวก็ถ่ายให้เบิ่งตอนเผาแล้วก็ตอนยกก็สิถ่ายให้เบิ่งมันบ่มีนนแนวเห็ดเนาะอยู่ลาวเฮากระห่เห็ดแนวนี้หมู้สิเฮ็ดยังเนาะนอนอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นทาแล้วเว้ยมันกินไปกินขมื้อเนาะ ไปนอนเฉื่อยโมเมนแนวเนาะต้องหาเวียกเห็ดเนาะลอยสอบหนึ่งกันมันก็หาล้านแปดเก้าพันเลยเต้านี่ก็ได้อยู่แปดเก้าพันพอได้นี่บโแมนนวดของน้อยๆเนาะเป็นเงินบาทก็ได้ตัวทา,านกำลังระเบิดเนาะธุรกิจสีดำเนาะบมแมนสีเทาคือเฮาสิท้า,ายให้เบิ่ง มันยาวเนาะเป็นเต่าว h à o ควันเขาปล่อยควันออกทั้งวีนอ๊อฟปล่อยควัน,นออกถือว่าควันแหงเป็นโรคปอดนะคะร,ะร,ะรับแปทย์ผู้ใดได้พี่นอ้องเป็นโรคปอดคือบธรรมดาเนะา,เาะมวนเผาดงยิิมมเ quần bị thua lên nó, bà tham mà dạo, lùm giền giền nhầm mà dạo nó, không tỉnh tại non nó phi non hang lấy phao tàu, tàu lụt, đi đi, thay lục gì nó, lấy bưng xem còn này chị. còn nó này tham gì, nhàng về bưng hoa con nó. Tân hai hoàng ngô hai. Kìa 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 งอไอเนาะงวดกับคืนแล้วเนาะมคืนเนี่ยมวยมนอนมบนคืนได้พี่เนาะคืนแต่พะเผาฐานเนะาะเป็นไทยใหม่ยาวๆพาพี่พน้องมาบงงนงอวยิบสาวๆเนาะอากาศคือเย็นเย็นเฉยๆเนะาะแสงแดดออก tam à, một mình ngoa Bin ngua ngoa Bin bên lao lào thẻ nó ngoa lại bán hầu dài bự bởi vì đó mình cứ khó mua nó mình cứ khó mua nhau hay bự nó khó nhảy lại con ngua. ใหญ่เนาะท้ายให้เบิ่งเนาะไปกลาๆมาเนาะของใหม่เนาะที่เขาเห็ดแล้วงประมาณสองถิ่กว่าๆเนาะที่เขาใหญ่บอนเนาะบนนี้มันจะเป็นบนเป็นป่าเนาะเป็นคืมดอนเนาะหรือว่า ดงหน่อยเนาะมีลาไม้ลายเราก็สิมาใหญ่อขอกมาใส่บ่อนยาลายๆเนาะถือว่าปล่อยอยู่นี่ขังอยู่นี่เนาะยังไม่เศ้าปล่อยออกยังไม่แรงก็ไล่เขาเนาะถือว่าเขาปล่อยมันกินตัวอย,อยามันลายมีคืองวเอาเนาะมันตัวใดมันดนะอเนาะเราก็จะได้ลามเสืออสนเขา เพราะว่ากินแต่เขาเนะเพราะวา่าผักไปผักผลไปอีก,กมิชิมีนาเนาะมิชิมีนาเขากินเขาก็เทวดางานเข้าเลยเนาะบุมีเขาก็ราคาแพงเนะ๊ะปีนี้นี่คืองัวเขาเนาะสมบรรยากาศนีส่ส้ๆห่างหายไปหลายวัน มือถ th ือใหญ่เขาเนาะคือมือถือดํมือเล็บบุนี่มอวงตาดำเนาะใส่ยาวงตาดำมอดำเล็บบเนาะมือห่าวบุมิยังไล่รอบขี้น็อตเหลงัวนั่นก็คือควันนิวเคลียร์เขาเลยเนาะทำธุรกิจเบมื ธุรกิจสีดำเนาะบ่แมเป็นธุรกิจสีเทานนคือฐานเนาะบ่มีเวียเกเห็ดก็ถือว่าพอทานปลาใหม่ก็ยังลายเนาะไม่ลายพอสมควรปู๋บ่หานนอนนึงถือว่าบหานนอนได้นบบนนนเนาะกลางคืนมันละมืดบบได้มีไฟฟ้าได้เนาะเมืดที่ พีปอบพีพงออกม้แหละทุกพีหกุดหัวขาดมาแล้วเนาะแบบร้อนๆโหลดเมื่อคืนนึ่งค้างเห็เมื่อคืนอยู่นอนบอดาสนใจพีน้ำพาดอกนอนแหงมันเห็นยังเอาบได้แล้วเนาะมันเป็นไปเป็นโตมันบได้ไปเป็นโตคือคนมีแต่กินแต่เสียงเนาะ คงูเห่ามีตัวพีพีมีอย่างไรไปหัดกันคือหน้าเขาเนาะพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งเขาเนาะนี่คือหน้าเขาเนาะมีแถวป่าเขากำลังถอกเนาะพี่เนาะนี่คือเขาเขาเนาะ นี่คือบอลดำบอนธรมิดเนาะโบใหญ่โบกว้างมาได้ตัวนี้ชาวองบอลมืดเนาะนาเหามันลายฝากน้ากระแมนพอนะผู้ผู้ชุดใส่หูสายตาผู้มีแต่เขาเนาะผู้งาวไปเลยผู้เป็นไปหดทึงผู้เขาวีนี้เทวร่างเนาะเทวรสุดยอดในพ้นเต็มหมินเต็มหน่วยเนาะ ก็คือเขานาเฮาเนาะอสู o มา,กาไกลๆมปนี่คือมันยาวเนาะผูู้มันสุดาสาหูส่ตาเนาะเดี๋ยวว่าเฮาจะถ่ายเห็นบางในบอน่อโตเขามาไกลๆนี่ชันไปไกลหย,ย่างกะเมือพอแล้วด้วยเนาะมันไหล นี่คือเขาเนาะทอกเลยนี่เป็นเขางานนันเนาะแสงแดดสองนี่ธรรมชาติเนาะอากาศเย็นๆมีต้นไม้เนาะต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติเขียวอุ่นอยู่แล้วก็ทงนาเขาอีกยู่ลุมพงกระแมนเนาะทงลุมพงกระแมนเนาะมีแต่เขาเนาะ จุดใส่หูใส่ตาเขาหน้าเขาคือว่าะไรเขาเนี่ยก็หลายเนาะดินหน้าเนี่ยก็หลายคือกันอย่างโบย่างหอบอะไรเนาะว่าสมควรอยู่พาพี่น้องเบิ่งสมนีก่อนเนาะกลับไปนะจ๊ะ จอต่อต่อ,ตอ,ตอ,ตอวันลุเดนมลุมีแตอควันเนาะ